เรื่องราวร้ายดี มันจะแทรกอยู่ในชีวิตเราอยู่เสมอ เราแค่ใช้ชีวิตต่อไป enjoy กับความสุขเยอะๆ รับมือกับเรื่องราวแย่ๆ ที่พัดผ่านเข้ามาให้ได้ก็พอ ปัญหามีไว้ให้เราแก้ไข เข้าใจ และค่อยๆ พัฒนาตัวเองต่อไป ปัญหาไม่ได้มีไว้ให้เราวิ่งหนี ค่อยๆ หายใจเข้าออกอย่างช้าๆ ให้สมองได้พักผ่อน ไม่ว่าคุณจะพบเจอกับเรื่องเบาบางหรือหนักหนา ในตอนสุดท้าย คุณก็จะผ่านมันไปได้เสมอนะ เรื่องราวยากๆ ที่คุณไม่รู้ว่าคุณจะผ่านมันไปได้ยังไง เราไม่อยากจะมาสปอยตอนจบหรอกนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้ว ตอนจบของเรื่องเนี้ย ยังไงคุณก็จะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอน
จับได้ไหม